หวัดดีจ้าหวัดดีตอนค่ำ จะพาไปเอาฟืน <laughs> ค่อยหัวเหรอ ให้หัวขากล่อง ให้ค่อยหัวได้เถอะ เห็นว่าไม่ขากล่องดีแล้วก็ได้ โอ้ เลีย จ้าหวัดดีจ้า หิมะว่าสิละลายแล้วบ่ละลาย อัน โอ้เหมือนอยู่เด้มิเจ้าเบิ่งดูนี่ ข้อยนึกว่าสิละลายข้อยก็เริ่มดีใจเนาะเห็นสีเขียวเนาะ ขอโทษด้วยนะคะใส่เสื้อคลุมเพราะว่าขี้ข้านใส่เสื้อแขนยาวอันนี้มันถอดง่ายนะเขาข้างในมันอุ่นเนาะ มื้อนี้น่ะบ่เอาแนวลากเพราะหยังสิใส่กระเป๋าใหญ่ๆนี่สะพาย มาเอาฟืนเพราะหยัง ถ้าใส่ผัว ใส่พ่อใหญ่หัวล้านมาขนฟืนนี่ เราก็สิบ่ให้ข่อยถ่ายวิดีโอนะ ข่อยก็เลย มาหอบเองดีกว่าสำบายใจ เพราะพระอันเจ้าของเฮือนเขาน่ะเล่นโต ในกันถ่าย เออ ดูฟืน ฟืนก็เหลือบ่หลายดอก หิมะก็ละลายแล้วนี่ก็เป็นดีใจเด้ เห็นแบบว่าเริ่ม แบบว่า ขยะไม่ขยะดอกมันเป็นเหล็กเพราะว่าต้องไปทิมบางทิ้งเหล็กก็คือ ข่อยมาขนเองเจ้าของบ้านเขานี่ เพิ่นบ่ค่อยอยากขนเพราะว่าหยัง ถ้าข่อยเพิ่นขนใหม่แม่นบ่ข่อยก็สิถ่ายวิดีโอบ่ได้เพิ่นก็บ่ให้ถ่าย เออซุมมาโลกส่วนตัวสูงซุมอยู่อันเทิงปลายอัน ปลายต้นมะพร้าวนี่ ข่อยมาขนเองเพราะหยัง เพราะว่า ถ้า หลังมันบ่ค่อยดีด้วยแหละน้ำแหละเจ้าของบ้านเพิ่นน่ะถ้าเพิ่นมาขนเองแม่นบ่ เพิ่นก็สิบ่ให้ข่อยถ่ายวิดีโอเด้ข่อยรำคาญข่อยก็เลยมาขนเองทุกครั้งเลยสังเกตบ่ คือข่อยสิรำคาญเพิ่นน่ะนะว่า ห้ามถ่ายห้ามถ่ายน่ะ ข่อยก็เลยเฮ็ดเองเลยนี่ ขนเอง ข่อยใส่แบบสะพายเอาบัดนี้มันบ่มีหิมะแล้วมันลากไอ้ตัวลากมันสิพังอะนะ มันก็บ่หนักเท่าใดดอกแต่ว่าข่อยก็บ่ค่อยสู้ดีแล้วยกของหนักก็ได้ ไม่สู้ดีแล้ว อัน ขนฟืนเนาะฟืนไปอันทุกวันเสาร์ข่อยซาวนาทุกวันเสาร์เด็กมาไม่มาเด็กมากับพาเด็กน้อยซาวนาเด็กน้อยมากๆข่อยก็ซาวเองสินะ ซาวน่า ซาวทุกมื้อบ่ได้ดอก เพราะว่าหนึ่งบ่หมั่นดังไฟ สอง มันเปลืองฟืน อาทิตย์ละเทื่อ ข่อยซาวอาทิตย์ละเทื่อเท่านั้นล่ะ เพราะว่าประหยัด ค้านพร้อม มื้อวันปกตินั่น เฮาอาบน้ำธรรมดาก็ได้ อาบน้ำซื่อๆ เพราะว่าหยัง ก็สิมาถ่าฟืนถ่าหยัง เปลืองฟืนพร้อมเด้ บ่แม่นว่าอันนี้เด้ โอเคจ้ะ เบิ่งข่อยสิหอบได้บ่ อ้าย ใส่จักหน่อยก่อน ซาวน่า คึดฮอดเด็กน้อยสองโตนเด้ เมืองไทยกัน ไปคุยกับลูกดูอยู่ดอก บ่ดูแต่หึงนึงว่า เขาว่างจริง อันเมืองไทยก็ระบาดเนาะ โควิดก็ทุกหย่อมหญ้าแล้วเด้ ทั่วโลกนั่นแหละ เออ นาย เว้าเรื่องนี้มาหลาย ข่อยนายเด้ มึงเด้อ ข่อยสิยกไหวปะ หนักอยู่เด้ ข่อยสะพายเอาได้บัดนี้ ลืมปิดประตู โอ๊ย ไอ้ผัว ผัวก็สิบ่ให้ถ่ายวิดีโอ ข่อยรำคาญ ข่อยก็สะพายเอา เห็นบ่ หิมะอยู่หม่องหลังคานี่ละลายแล้ว หม่องโดมอันผิงไฟนี่ พุ้นน่ะ สะพายเอาหนักอยู่เด้ หนักก็เฮ็ด เพราะว่าหยัง คันพ่อใหญ่จืดแต่ยามใดสิมาขน ทั้งลาวขนไม้ ลาวก็บ่ให้ข่อยอันถ่ายวิดีโอเนาะ อุ้ย หนักอยู่เด้ หนักอยู่นะ หิมะก็เริ่มตกแล้ว โอ้ย นี่ หนักอยู่เด้นี่ อยู่ผู้เดียว มีผัวน่ะ ซ้ำบ่มีอะล่ะ ใส่ร้ายเขาก่อนจักหน่อยหนึ่ง ที่จริงก็คือ เพิ่นน่ะสิไปขนเองแหละ แต่ว่าข่อย ลางเทื่อเพิ่นก็หลังบ่ค่อยดีเนาะ ผู้เฒ่า สอง แล้วก็คันแม่นลาวไปขนเอง เพิ่นก็บ่ให้ข่อยถ่ายวิดีโอนะ ข่อยก็เลยแก้ปัญหา คือเฮ็ดเอง อิหยังแบบว่าเขาซ่านำแหละ จืดพ่อใหญ่นี่ เจ้าของบ้านเพิ่นนี่จืด เดี๋ยวข่อยสิพาไปเปิดอันนี้แล้วไป จะคราวหนึ่งพาไปอันนี้เนาะ พาไปไอ้ก่อซาวน่า ดูซิจะมองเห็นไหมวันนี้ เพราะกูเทื่อข่อยถ่ายนี่มันมืด จ้า ก่อฟืน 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 ก่อฟืนตอนเนาะ ก่อฟืนซาวน่า นี่ ดังฟืนซาวน่า มืดมืดดอกอยู่นี่จะเป็นอีหยัง เออ ก่อฟืนมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ ก่อฟืนของซาวน่า แล้วก็จะปิดแบบนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ ก็สิเป็นแบบนี้ นะจ้ะ ซาวน่า หม่องอันลูกข่อยอาบน้ำข่อยยังบ่ได้เอาไปล้างอะนะจักหน่อยซาวน่ามันร้อนแล้วข่อยก็สิเทราดขัด อันหม่องนั่ง ซาวน่า ขี้คงขี้ไคลหลุดออกหมดแล้วฮ้อนมันฮ้อนมันอบนะอบควัน ไอควันความร้อนมันใส่ผิวหนังเฮาขี้คงขี้ไคลหลุดออก จ้า ก็วันนี้ก็ทุกวันเสาร์ทุกมื้อทุกวันเสาร์มันจะเห็นข่อยแต่ขนฟืนนี่แหละชีวิตข่อย บ๊ายบายสวัสดีค่ะ